สวัสดีครับ มาแล้ว มาแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ว่าผมถ่ายคลิปนี้ไปนะครับ ผู้ใดมาด่าลูกผมนะครับ ผมด่ากลับนะครับ ผมบอกไง ชอบ ชอบไหมชอบไหม
แม่แม่นอนอยู่รถ
มาแล้วครับ ฟ้าใสใจชื่นบาน สวัสดีครับฟ้าใสใจชื่นบาน นี่ครับผม เด็กวัยใสๆนะครับ วันนี้เรามาซ้อมกันก่อนไปกรุงเทพนะลูกนะ เราจะไปกรุงเทพวันนี้ใช่ไหม เย็นนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เต้าแคนใช่ไหมล่ะ เต้าแคนมาเนี่ย อันนี้เต้ายัง เต้าหมิว
เต่ายักษ์
เต้ายักษ์ยักษ์
ไอ้ายสวัสดีจ้า
น้องหมิวนะครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
เราจะปล่อยซิงเกิล
ได้ค่ะ
นะครับ ฝากน้องหมิวนะครับฝาก FC ทุกท่านนะครับ ให้กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เยอะๆนะครับพรุ่งนี้เปิดฟังกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้จะปล่อยกี่โมง
ไม่ทราบเลยค่ะ
9 โมง
แมนมองสมัครก่อนกับจะคอยประมาณ
น่า จะ 9 โมงเพลง
เนาะ
แรงรักพระอภัยมณี พรุ่งนี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องหมิวครับ
เต้นหลังเวทีน่ะ เห็นเพิ่นมาใส่เลยทำท่าเต้นเต้นเต้นเพราะว่าเอามาไล่ไปให้พ่อ
นี้จะมาซ้อมโชว์ใหม่ของน้องอีหล่าฮักแพงนะครับ ถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
พี่ฟอนมาเลยค่ะ
เราจะได้ไม่ได้ปกเอาใหม่ฟ้าใสมา
พี่ฟอนมาเลย
ฟ้าใสมาเอาปกเอาปก
ฉันมาทำอะไรที่นี่
โอเค ฟ้าใสลูกพ่อขอปกหน่อยลูก เหมือนเดิม น่ารักสดใสนะครับ วัยรุ่นปาลูกคอกนะครับ
แข้งแม่เจ้าลงไปอีก
สวัสดีพระเอกครับน้องฟอร์ดครับสวัสดีครับวันนี้
มันแถวหนามันเนี่ย เธอเบิ่งหนามันดู
ซ้อมก่อนลงกทมนะครับ
หนามันเธอนึกถึงอนาคตของมันไหม เนี่ยอายุเยอะ
สวัสดีครับ นางเอกใหม่นะครับ นางเอกใหม่ ฮะ น้องโป้ง
คู่แข่ง
คู่แข่งน้องก้อย อันนี้ขนมจีบซาลาเปาเขามีแล้วอันนี้เป็นอะไรดีวะ อ่ะ <laughs> ใช่หวาน
ใช่หวาน
โอเค นี่ อันนี้เต้ายังเนี่ย อันนี้เต้าอะไรเนี่ยไม่ใช่เต้าแคนใช่ไหม อันนี้เต้าอะไร โอ้เขามีผู้ละตัวสองตัวแต่ตัว อันนี้เต้ายังเนี่ย แม่นเต้าแคนปะ
อันนี้ต่อแค่ครับ
อันนี้เต้าแคน
โอเค
แต่ว่าพระเอกคำแคนเท่าพันไม้เนาะ ครับอันนี้พระเอกใหญ่ครับผม พระเอกใหญ่
พระเอกง่ายมันบ่มึง
อันนี้ มันหมายถึงยังผมบ่ได้
ไงนี่หมายถึงแบบว่าวัดถึงด้วยร่างกายหรือว่าด้วยอายุหรือจั่งใด
ฮะ อายุ
ในแบบ ผมบ่ได้ขึ้นแม่ผมคนละวง บ่ได้ขึ้นจังสิได้นำเขา นอนตั้งแต่3 ทุ่มพุ่นน่ะ
ทีมงานครับผม กำลังอาจารย์นักดนตรีครับกำลังปรึกษาหารือกันนะครับผม ครับผม นำทีมโดย ทุกท่านนะครับผม โอแกน จันมอส แซกโซโฟน ครับพี่ท็อปนะครับผม วันนี้เขาลงเทียบมือนะพี่น้องครับพอกันอยู่นวลค่อนนะครับมือ
นวนคร
บ่ได้นวลค่อนบ่
โคราช
โอ้
ตะกี้ก็อ่านได้สดแล้วตะกี้คู่ก็เลยด่า
ครับ พูดอ่ะ สัมภาษณ์ฟ้าใสครับฟ้าใสพรุ่งนี้มีโชว์อะไรบ้างลูก พรุ่งนี้หนูได้โชว์อะไรบ้างไหมโชว์ใหม่ๆไหมพรุ่งนี้ฮะ มีแต่ฮักแพงใช่ไหม พรุ่งนี้แต่หนูก็ยังเป็นนางเงียกเหมือนเดิม พรุ่งนี้
นางเงียก
นางเงียก นี่แบบ
พ่อหนูอยากนอน
สดใสมากเลยเด้
หนูอยากนอนหนู
เอาหน้าสดเด้อเขา FC ว่าสดใสเด้
ไม่ได้นอน
หนูพี่พ่อรู้นะว่าทำไมหนูไม่ได้นอน พ่อมีคลิปทุกคลิปเลย พ่อเห็นหนูซักอยู่ <laughs> เมื่อคืน ฝนตกกับว่าอย่างเด้อ เฮ้ เต่า
มันห้องหาแม่แล้ว
มาฉันมาแม่ไปส่งปะ มาหลังอ่ะ
เต่าแคน เต่าแคน คนดูแลจ้างเป็นหมื่นเดือนละหมื่นคนดูแลมา
นี่ก็แคน
เอ้า อีหลีเด้อ
แต่แคนใหญ่
พรุ่งนี้เรามีโชว์อะไรบ้างลูก พรุ่งนี้
ไม่บอก
เอาไหมเรามีโชว์ใหม่แน่นอนใช่ไหม มีแน่นอนนะพรุ่งนี้นะ
ต้องรอติดตามนะคะ
ต้องรอติดตามนะพรุ่งนี้นะโอเค ต้นหลิว ต้นหลิวพรุ่งนี้มีโชว์อะไรบ้างต้นหลิวพรุ่งนี้ เมื่อคืนได้ข่าวว่าพวกเธอไปซักกันใช่ไหมเมื่อคืน เห็นว่ากันซักกันม้วนขนาดเลยเห็นมา
ไม่มีค่ะไม่มี
อ่ะเห็นเห็นนะเห็นอยู่นะเมื่อคืน
เป็นแค่แฝด เมื่อคืนเป็นแฝด
พ่อมีคลิปอยู่นะเมื่อคืนนะ พี่น้องครับถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับพี่น้องครับก่อนออกเดินทางไปกทมนะครับพี่น้องครับผม บรรยากาศ ก่อนออกเดินทางนะครับ เนี่ยตอนนี้ทีมงานคอนไวเราก็เดินทางไปแล้วนะครับเหลือแต่ทีมงานนักแสดงนักดนตรีนะครับพี่น้องตอนนี้เวทีเราก็เดินทางไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้เรากำลังมาซ้อมกันนะครับผม นี่ครับลูกพี่กำลังตั้งเศร้าให้นะครับ ตั้งปุ๊บซ้อม10 นาทีก็คือเก็บ นะครับผม
ไว้เก็บไว้เก็บครับ
<laughs> ทำไมจะเก็บมาเก็บนะครับ ตั้งให้ไม่ยังเลยไม่ตี
อยากนอนแล้วครับ
อย่างนั้นแหละครับผม เมื่อคืนถือว่าสู่แดดสู่ฝนกันเนาะเมื่อคืนเจ้าอะไรขนมกระแก้งขนมกระแก้ง <laughs> แล้วพี่น้องครับผม นี่มาแล้วมาแล้ว นี่ครับ วันนี้กำลังรอทีมนะครับ รอรวมตัวกันนะครับ พร้อมออกเดินทางประมาณ5 โมงเย็น6 โมงเย็นนะครับพี่น้องครับ ทุกๆคนนะครับผมวันนี้นะครับ เราจะไป สร้างความสนุกสนานให้กับทีมงานกทมได้รับชมกันนะครับให้พี่น้องชาวกรุงเทพมหานครหรือว่าปริมณฑลนวนครพรุ่งนี้นะครับงานแรกนะครับมาให้กำลังใจกันหลายๆเด้อครับพี่น้องเด้อมื้ออื่นนี่นะครับมาเบิ่ง แรงรักพระอภัยมณี นะครับบ่ว่าสิเป็นโชว์หลายๆโชว์ของทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เฮานะครับมื้ออื่น ผู้ใดยังบ่ทันได้เบิ่งบ่ทันได้ นั่นนะครับอย่าลืมนะครับมื้ออื่นนะครับมาให้กำลังแรงใจน้องมิวนํนะครับกับทีมงาน
หน้าก็บ่ได้แต่ง
เอ้ยนี่ละสดๆนี่แหละน้อง สดๆนี่แหละคนมันจะเกิดสดๆมันก็ต้องเกิด สวัสดีแม่จิ๋มครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมนี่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 ครับแม่จิ๋มมาแล้ว นะครับ อันนี้แม่พญา แม่พญาวงสองครับพี่น้องมาแล้วครับ นี่ครับผม จะได้บรรยากาศน้องๆให้เบิ้งนะครับ โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้สักก่อนนะครับพี่น้องครับพอกันคลิปหน้านะครับก่อนออนทัวร์ลงกรุงเทพเดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้ดูนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe น้ำแน่กันแล้วกันครับ กดไลค์กดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นะครับขอให้ถึกเลขรางวัลที่หนึ่งนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยด้วยสุขุสุขคนสวัสดีครับ